สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำนะครับสำหรับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในเอสพลาเนตแห่งนี้นะครับคืนนี้เราจะมา บอกว่าต้องเรียกว่าเป็นการเปิดตัวภาพยนตร์ที่เป็นการร่วมทุนกันของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ความเป็นสากลนะ ขอเรียนเชิญบนเวทีด้วยครับ แล้วกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอีกหนึ่งนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ของเราอมิตา tata Young ครับ วันนี้เธอให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้ว
ขอโทษนะครับวันนี้มารู้สึกขาวกว่านะฮะ
จริงค่ะสดใสมาก
ไหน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 แม่อูไม่พูดแล้วให้แม่อูแนะนำนิดนึงว่าเล่นเป็นบทอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็เป็นแม่มะหมี่ค่ะ แล้วก็แม่ตองด้วย คนนี้จะมาเป็นลูกเขยค่ะ น้องก๊อฟจะมาเป็นลูกเขยค่ะ ที่โกเมนค่ะ เป็นนักมวยโอ้ย <laughs> โอ้ยได้โชว์กล้ามด้วยล่ำปึกมันเยิ้มเลย แม่เห็นแล้วแม่น้ำลายไหล
โอเค งั้นโกเมนบอกหน่อยว่าเป็นจริงอย่างที่คุณแม่พูดหรือเปล่า
อ๋อครับผมก็น้ำมันนี่ไม่ใช่น้ำมันหมูนะฮะ
ครับ
น้ำมันมวยครับผม
น้ำมันมวย
นะครับอย่าเข้าใจผิดแล้วก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาเล่นเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจริงแล้วก็ ดู cast นะนักแสดงก็แน่นนะฮะแล้วก็ได้ทาทามาด้วยนี่เราเคยร่วมงานกันแล้วนะทาทาใช่ไหมละครดาวเทียม
ใช่ค่ะใช่ละครค่ะ
นะครับดีใจที่ได้มาเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ทาทาต่อเลยจ้ะ
ดีมากทำหน้าที่กันดี
ทาทาว่าคำถามคืออะไรคะ
โยนให้เราโยนให้
ก็รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในนักแสดงของหนังเรื่อง Bitter Sweet นะคะ ก็ ไม่เล่นเป็นใครค่ะเล่นเป็นตัวเองค่ะเรื่องนี้ เล่นเป็น tata Young ค่ะ ซุปเปอร์สตาร์นั่นเองใช่ไหมคะเป็น tata Young ค่ะ แล้วก็มีทำงานกับทาทานะคะในเรื่อง ก็ดีค่ะ สนุกดีค่ะ ได้มีโอกาสเข้าฉากคุณเจมส์โรลลินด้วย ก็ สามีคุณโรเบิร์ตไกรเซน ประทับใจมากดีใจ แล้วก็ทีมงานน่ารักทุกคน
ครับ
เกี่ยวกับคาเฟ่เกี่ยวกับความรักแล้วก็กับสาระคนไทย
ขออนุญาตแปลไทยเป็นไทยได้ไหมคะ
แปลไทยเป็นไทยโอเค please เลยครับ
เก่งเขาภาษาไทยอีกแล้ว
โอเคครับเอามามีเจอเลยสรุปให้นิดนึงแล้วกัน
เก่งมาก คุณรู้ถามเองตอบเองทุกอย่างเลยนะ
ฟังไม่ออกใช่ไหม
อ๋อฟังออกนะฮะสามสิ่งที่รักมากที่สุดเลยคือภาพยนตร์นะครับคนไทย
ภาพยนตร์คาเฟ่
กาแฟ
แล้วก็คนไทย
คุณก็เลยเอาสามอย่างนี้มารวมกันในภาพยนตร์เรื่องเดียว
ครับผม
โอเคแล้วมีแฟนเป็นผู้หญิงไทยไหมฮะ
มีครับ
แต่เมื่อกี้คุณไม่ได้ mention
ส่วนของหมี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของภาษาเนี่ยค่ะเพราะว่าเราพูดสำเนียงภาษาอังกฤษจะออกอีสานแล้วก็ออกไทยไปนิดนึง <laughs> ซึ่งบางครั้งมันก็เป็นมันก็ไม่เข้ากับ character ที่มะหมี่ได้รับเพราะว่า character ที่มะหมี่ได้รับก็คือเป็นนักเรียน MBA จบมาจากต่างประเท แล้วก็มาเป็น manager ให้กับ
อืม
Tata Young เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลุคแบบ working woman ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมะหมี่ก็ได้เทรนเนอร์แล้วก็ครูค่ะ เป็น private teacher มาสอนในเรื่องของภาษาอังกฤษ
พี่กอล์ฟนะครับเห็นบอกว่าในฉากนี้เนี่ยต้องมีการ เชือดเฉือนกับเจมส์โบรินด้วย เพราะว่าเล่นเป็นเหมือนมีความสัมพันธ์กันต้องเชือดเฉือนทางอารมณ์
อ๋อครับ ครับผมก็อย่างกับน้องทาทาก็มีโอกาสได้เข้าฉากกับเจมส์โบเลนครับผมก็
ใช่ค่ะ
professional นะเป็นคนที่
น่ารักมาก
ครับผมคือเราไม่คิดเลยว่าเขาถือว่าเป็นดาราฮอลลีวูดที่ดังมานานมากนะฮะมีผลงานมา 300 กว่าเรื่องซึ่งเรารู้สึกว่าเราเจอเขาแล้วเนี่ยเขาติดดินมากๆนะครับแล้วก็เวลาเข้าฉากนี่คือไม่ต้องทำอารมณ์ไม่ต้องอะไรเลยคือ5 4 3 2ปุ๊บ ไปเลยคือ
แต่ของทาได้มีซ้อมพี่ก๊อฟมีซ้อมกับเจมส์ไหมคะ
มีซ้อมไหม
ของทาเนี่ยคือเจมส์เนี่ยเขาจะเรียกไปคุยส่วนตัว
อ๋อ
เรียกไปคุยเลยแล้วก็เรียกผู้กำกับไปนั่งคุยกันแล้วก็บอกว่า
ครับ
ของทาคือจะให้อ่านบทเนี่ยคือบทไม่เยอะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะบทของทาประมาณแบบหน้านึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือให้อ่านซ้ำแล้วก็บอกว่าเขาพออ่านปั๊บก็จะบอกว่าเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง
อืม อืม อืม
tweak ตรงนี้นิดนึงทำอย่างนี้นิดนึงอ่านอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 4-5 รอบแล้วก็เลือกใน 4-5 รอบนะว่าชอบอารมณ์ไหนมากที่สุด
อืม
แล้วก็ค่อยเข้าฉากแล้วก็ถ่ายกับเจมส์จริงๆซึ่งก็ถือว่าสำหรับคนที่เป็นดาราฮอลลีวูดขนาดนี้นะคะแล้วก็แบบว่าคือ เขาไม่จำเป็นต้องมาทำอย่างนี้ก็ได้
อืม
แต่ว่าเขาก็ทำแล้วก็ใช้เวลากับเรามากนะคะแล้วก็ คือเขาเป็นดาราฮอลลีวูดที่ใหญ่แล้วอ่ะเขาแต่เขาใส่ใจกับการเข้าฉากกับทุกๆคนแล้วก็ใจดีใจดีมากแล้วก็แบบตอนพักเราก็จะเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะชวนคุยอะไรก็ชวนคุยแบบ
ใช่ อืมใช่
เอ๊ะเขาควรจะไปเที่ยวที่ไหน ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเขากับบาบราชอบมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคุยไปเรื่อยแล้วก็ทำให้เราแบบว่าไม่เกรงใจเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเขาได้บอกบ้างไหมคะว่าเขาประทับใจอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยบ้างหรือว่าทำงานกับคนไทย
เออ
ทาคิดว่าเป็นคงเป็นความยิ้มแย้มแจ่มใส ความกระตือรือร้นของคนไทยอะนะคะคือตั้งใจทำงานแล้วก็สนุกสนานมากในกองถ่ายพอทำงานด้วยกันคือทุกคนไม่เครียดเลยนะทุกคนจะดูแบบเฮฮาค่ะพอแบบ cut take เลยทุกคน
ได้เวลากินส้มตำแล้ว
ขับกัน กินตุ้มตามกินตุ้มตามอะไรก็ว่าไปฮาดีฮาดีฮาดี
ก็เป็นการทำงานร่วมกันที่ค่อนข้างสนุก
ใช่ค่ะใช่โทษที interrupt พี่ก๊อฟ
อ๋อไม่เป็นไรเลยส่งมาให้เลย
ไม่แต่ ว่าดีใจมากที่ได้มีคือได้มีโอกาสได้คือแบบ
ใช่ ครับ
คือสำหรับเขาเหมือนที่บอกว่าไม่จำเป็นก็ได้
ครับ
แต่เขาก็มานั่งแล้วก็นั่งทบทวนบทกับทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยคือให้เกียรติทุกคนเลย
ครับก็เหมือนกันเลยนะครับก็ เหมือนกัน
แย่งพูด
พูดหมดแล้วโอเค
ใครพูด
ไม่เป็นไรดีแล้วน้องทาได้อธิบายนะความจริงเขาเป็นคน nice จริงนะครับ
เป็นคนน่ารักมากคลิปก็น่ารักคลิปก็แบบ
ครับผม ครับ
เดินรอบกองถ่ายเลย
อืม
คือตอนที่อยู่ที่กระบี่เนี่ยของแบบซีนของทาไปถ่ายที่ airport
ครับ
คลิปก็
ประหนึ่งเป็นพนักงาน airport เดินทั่วเลยผมคิดอยู่จะเดินไปไหนบอก I ก็ไม่รู้ I ก็อยากเดินไปเรื่อยๆก็อยากชมบ้านชมเมือง This is an airport คงไม่มีอะไรให้ you ดูอ่ะบอกนั่นน่ะสิ I แบบว่า I ก็อยากดูเออ I ควรจะไป trekking ที่ไหนอะไรค่ะหาไปเรื่อย
ครับก็เรียกได้ว่ารู้สึกประทับใจกับ
ประทับใจ
ผู้ ร่วมแสดงทุกคน
ใช่
สำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่
นะครับก็ พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอเนอะหลายคนคงจะมีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เต็มๆถึงความสวยงามได้เห็นไร่กาแฟได้เห็นอยากให้แต่ละคนฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึงแล้วก็ฝากถึงสถานที่สวยงามในประเทศไทยด้วยครับทุกคนเลยนะ
ก็สำหรับตัวแพรเองนะคะแพรก็ ยินดีมากค่ะที่แพรได้มามีส่วนร่วมเกี่ยวในเรื่องของ Bitter Sweet เพราะว่ามันก็เปิดโอกาสให้แพรได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่แพรไม่เคยเจอมาก่อน แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ นอกจากที่มันมีความรัก ด้วยในหลาย ๆ มุมนะคะแพรก็อยากจะฝากด้วยเพราะว่ามันเป็นประเทศของเราเอง ในมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย มันจะเป็นแบบ hidden hidden places that you've never seen แพรก็อยากจะฝากให้ทุกคนแบบมาเชิญชวนมาดู แล้วก็หลงรักเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Unseen Thailand ไม่มาไม่รู้นะฮะ
จริงค่ะ
สำหรับมะหมี่นะคะมะหมี่ก็อยากจะฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ในเนื้อหาของบทภาพยนตร์เรื่องนี้มะหมี่เชื่อว่านะคะน่าจะตรงกับคู่ใครบางคน เพราะว่าชื่อเรื่อง Bitter Sweet นะคะ ก็คือขมหวานมะหมี่เชื่อว่าความรักของคนเราทุกคนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเราจะเติมรสชาติชีวิตให้เป็นยังไง บางคนมีชีวิตที่แบบขม แต่คุณก็สามารถเติมน้ำตาลให้มันหวานได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณ ถ้าคุณดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ลองหันกลับมาดูตัวเองนะคะ ว่าคุณอยากจะเติมน้ำตาลให้ชีวิตมากน้อยแค่ไหนค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้มะหมี่ด้วยนะฮะถ้าสมมติว่าผมอยากได้เปรี้ยวๆแล้วครับ ต้องไปดูเรื่องอื่นโอเค ครับทาทาครับ
ก็สำหรับทานะคะก็อยากจะให้คนไทยนะคะสนับสนุนหนังเรื่องนี้มากๆนะคะ เพราะเป็นงานที่ร่วมกันทำงานระหว่างดาราไทยและก็ดาราฮอลลีวูดนะคะแต่ยังไงก็ตามคือหนังเรื่องนี้ก็คือมีดาราไทยที่อย่างเช่นมาหมี่พี่กอล์ฟนะคะหลาย ๆ คนนะคะที่มาร่วมทำงานในงานนี้ ก็คือไทยอยากให้สนับสนุนคนไทยให้มากๆนะคะ แล้วก็มีวัฒนธรรมมีสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับเมืองไทยเยอะนะคะฉะนั้นถ้าเราสนับสนุนหนังเรื่องนี้เราคงไปได้ไกลเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม แม่อุ้มครับ
ค่ะ ท่านที่พลาดไม่ได้ชมในคืนนี้นะคะ น้องๆทั้งหมดนะคะ อย่าลืมมาดูนะคะ จะเข้าโรงแล้วนะคะ
หมายถึงภาพยนตร์นะครับที่เข้าโรง
เข้าโรงแล้ววันที่ 17 ค่ะจะฉายแล้ว อย่าลืมมาดูกันนะคะ Bitter Sweet ค่ะ
ครับผมก็ครับอยากจะให้ทุกคนไปดูนะครับ Bitter Sweet หรือว่าข้ามฟ้าหาสูตรรักนะครับทุกโรงภาพยนตร์รับรองนะครับว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ได้ความซึ้งได้ความหรรษาบันเทิงกลับไปด้วยครับผม
จะเห็นฉากเปลือยของพี่ก๊อฟด้วยนะฮะ
แน่นอน
คุณ firm มากๆมิสเตอร์อูส
สั้นๆผมอยากชวนคนไทยทุกคนไปดู Bitter Sweet ข้ามฟ้าหาสูตรรักแล้วก็คุณจะเห็นประเทศไทยเป็นที่ที่มีที่สวยที่สุดในโลก
ครับ ครับผมขอเสียงปรบมือมิสเตอร์อูสด้วยนะครับ หลายๆคนพูดแบบนั้น แล้วเราคนไทยเองก็ต้องสนับสนุนให้เชื่อมั่นว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ประเทศเราเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสวยงามมากที่สุดในโลก แต่จะจริง